สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ไมโครเวฟทำงานปกติแต่ไม่ร้อนนะครับ เป็นของโตชิบ้า แปดร้อย วัตต์ ความจุ ยี่สิบ ลิตร จัดจำหน่ายโดยโตชิบ้าไทยแลนด์ ข้างหลังเขียนว่า Made in China ลองดูหลังจาก สาม นาทีผ่านไป ปรากฏว่าไม่ร้อนเลย แผ่นไมก้าเกิดความเสียหายจากไฟลุกไหม้ครับ ต้องลองมาถอดดูว่าเกิดอะไรขึ้น โดยจะมีน็อตตรงนี้หนึ่งตัว ข้างหลังสี่ตัวนะครับ บนล่างซ้ายขวาด้านนี้ไม่มีน็อตครับ จะมีน็อตทั้งหมดห้าตัว ดึงถอยหลังนิดหน่อย เราลองมาเช็คดูนะครับว่ามีไฟเลี้ยงไหม ตั้งสเกลมิเตอร์ไปที่ โดยเราจะตั้งไปที่มิเตอร์พันโวลต์ เอ ซี ดูว่ามีการ spark ของไฟฟ้าไหมมีไฟเลี้ยงนะครับ ดังนั้น ไดโอด high volt ไม่เสียครับ แน่นอน ฟิวส์และทรานส์ฟอร์เมอร์ high volt ก็ไม่เสียครับ capacitor ก็ต้องไม่เสียครับ ตอนนี้เรา set scale ไปที่ R คูณหนึ่งเพื่อจะวัดว่าขาดหรือไม่ magnetron ดีนะครับ ไม่ขาดต่อไปเราจะวัดเทียบกับ ground ว่ารั่วไหม leak หรือช็อตหรือไม่ ไม่ leak ไม่ช็อตนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นต้องลองถอด magnetron มาดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ข้างบนก็จะเป็นตัวจับอุณหภูมิ ถ้าร้อนก็จะตัดนะครับ
ทำแบบกูทำแทบชาติจะไม่ได้เลย
ปรากฏว่า หัวแมกนีตอนทะลุครับ เกิดไฟไหม้ทะลุ เป็นชนิดรูหกเหลี่ยม
เราไม่รู้เลย สำหรับพื้นที่ตำบลบ้านหม้อปัจจุบัน
สั่งมาจาก Shopee ร้านเดียวกันกับแผ่นไมก้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาด้านนิ่มเคาะนะครับ เพื่อไม่ให้เสียรูป เมื่อแน่ใจว่าแน่นดีแล้ว ตอนนี้เราทำความสะอาด ช่องที่หัวแมกนีตอนเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดู แผ่นไมก้าที่ชำรุด เกิดไฟลุกไหม้ทะลุแบบนี้ นี่อันที่สั่งมานะครับ จาก Shopee รู้สึกว่าจะ ยี่สิบสอง บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ เปลี่ยนแผ่นไมก้า ใหม่ แมกนีตอนที่เราเปลี่ยนหัวแล้ว ใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นแล้วเสียบไฟ กลับเข้าที่เดิมให้ถูกขั้วนะครับ แล้วเรามาลอง ประสิทธิภาพจากอะไหล่ที่เราเปลี่ยนไปสองชิ้น จะได้ผลเป็นยังไงบ้าง ลองตั้งเวลาไว้สักสามนาทีนะครับ หลังจากนั้นแล้วเรามาลองดู อุ้ยร้อนเว้ย อุ้ย ควันขึ้นโกเลย ร้อนมากครับ โดยอะไหล่เราสั่งซื้อมาจาก Shopee Thailand นะครับ ไมก้า ยี่สิบสอง บาท หัวแมกนีตอน ยี่สิบ บาท รวมค่าส่งแล้ว เจ็ดสิบเก้า บาท หรือ ทู ยู เอส ดอลลาร์